หากย้อนมองเบิ่งเหตุการณ์ความวุ่นวายของทางการเมืองในประเทศลาวนับตั้งแต่ที่สงครามโลกเทื่อที่สองได้สิ้นสุดลง กะสิเห็นถึงการเข้าไปมีบทบาทของประเทศไทยในเหตุการณ์ลาวมาโดยตลอด บ่ว่าสิเป็นเมื่อประเทศลาวถูกยึดครองโดยฝรั่งเศสอีกเทื่อหนึ่งในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คณะรัฐบาลลาวอิสระได้ลี้ภัยมายังประเทศไทยรัฐบาลไทยที่นำโดยปรีดี ได้ให้การสนับสนุนซอยเหลือเป็นอย่างดี หรือในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีการส่งตำรวจตระเวนชายแดนของไทยเข้าไปแทรกซึมในประเทศลาวเพื่อหาข่าว สิเห็นได้ว่าประเทศไทยค่อยสังเกตการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศลาวอย่างใกล้ชิด เพราะสถานการณ์การเมืองในลาว ย่อมส่งผลต่อประเทศไทยทั้งทาง